ไมลดจะได้เยอะหน่อยทำไปห้าแสนลดเอาไปห้าแสนแล้วมาสองหมื่นได้ยังเอินได้ยังเอินมาทานเราได้ยังเอินยามีแค่สองห้องเมียใช่ทั้งทั้งยาเลยแล้วเด็กเด็กสี่คนนะแล้วก็รู้สึกว่าเด็กบ้านเราหลานมามั่งค่ะ